สวัสดีครับ FC และผู้ติดตามนะครับ ทางเรียวแล้วก็ ยูทูป นะครับ วันนี้มีโอกาส ได้เอาเสื้อสูบเบิกใหม่กับลูกสูบเบิกใหม่ของแท้นะครับ เบิกใหม่มา ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่าของใหม่ ทั้งเสื้อทั้งลูกเนี่ย มันหลวม หรือมันฟิตประมาณไหน ถ้าเราดูด้วยความรู้สึกหรือด้วยสายตาเนี่ย เดี๋ยวจะมีการวัดค่าให้ดูด้วยนะครับ พวกนั้นจะมีค่ามาตรฐานของมันกำกับอยู่ นี่ครับ ค่ามาตรฐาน เอาคร่าวๆแค่ปากแหวนพอ จริงๆมันมีระยะห่างลูกสูบกับเสื้อ มีระยะห่างแหวนกับ